งานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Thailand Health and Beauty Award 2023รางวัลแห่งการการตีความสำเร็จและคุณภาพของสินค้า ที่งานนี้คอนแทคเลนชื่อดังสุดปังยอดนิยมอันดับต้นๆของประเทศไทยคิตตี้คาว i Contact l เ n นบริหารงานโดยคุณเหมียวดุจทน,นันเกียริเชิดแสงสุกและคุณชัดชยัยวิศวจัญยาแห่งบริษัท m อ็ Luxury จำกัดล่าสุดควงคู่กันมารับรางวัลในสาขา Best Quality Business of Contact l เ n นเป็นการการันตีและความเชื่อมั่นและไว้วางใจของลูกค้ากว่า14ปีค่ะ ดีค่ะดุูธานานันเกียรติเชิร์แสงสุขนะคะเหนียวค่ะเป็นซีโอแบรนด์คิตตี้คาเวียร์คอนแทคเลนส์ค่ะครับสวัสดีครับชัดชัยวิศวะจันยาณนคะครับเป็นสามีของน้องเหนียวนะครับก็ช่วยทางด้านงานวางแผนกลยุทธ์ให้คิตตี้คาเวียรคอนแทคเลนส์ครับก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ ขอบคุณรายการยูนอนลไลนนะคะที่ให้ความไว้บางใจเชื่อใจแล้วก็ส,สำหรับคิตตี้คาเว่ยคอนแทคเลนส์นะคะก็เนื่องจากเป็นคอนแทคเลนที่เราจะต้องสัมผัสดวงตาตลอดนะคะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคอนแทคเลนส์ก็คือคุณภาพค่ะก็ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เราได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ,คะก็สำหรับตัวเหมียวเองอะคะ่ะเหมียวสายตสาสั้นมาตั้งแต่เด็กเลยเหมียวก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์มาตลอดอะคะ่ะก่อนหน้านี้ก็ใส่แว่นมาก่อนแล้วก็ พอโตขึ้นอยากสวยก็เริ่มใส่คอนแทคเลนส์นะคะก่อนหน้านี้ก็คือมีปัญหาว่าแบบเออหาคอนแทคเลนส์ที่ใส่ได้ทั้งวันไม่ได้บางทีก็แบบใส่แล้วเคืองตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทําให้แบบว่าไปเสาะหาคอนแทคเลนส์ที่นิ่มใส่สบายใส่ได้ทั้งวันแล้วก็คุณภาพดีที่สุดในเกาหลีแล้วก็มาทํา ODM มาเป็นแบรนด์คนไทยค่ะซ,ซึ่งเราผลิตจากประเทศเกาหลีค่ะผมต้องบอกว่าเดีย๋ยวเดีขอผมพูด ย้อนกลับไปเน้นเลยคคือคือผมก็รู้สึกว่าดีใจที่ภรรยาได้รางวัลน,นี้นะเพราะว่าแกเป็นคนที่ใช้จริงๆแล้วก็เป็นคนที่คือผลิตภัณฑ์เราเกิดจากการที่น้องเหมียวใช้จริงๆแล้วก็เลยทดสอบทุกวันนี้ก็ใส่เกินเวลาสิบ,ส,บสิบชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นนะน้องเหมียวเลยพูดว่าคุณภาพมาก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ยังคีตัวนี้ไว้เนาะแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีโปรดักต์ใหม่ๆที่คิดว่าเพิ่มความเป็นแฟชั่น มาลากิตตี้คาวายี์นะคะเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมากว่า14ปีแล้วค่ะซึ่งเราก็ไม่หยุดพัฒนานะคะซึ่งเราก็มีการพัฒนาในด้านต่างๆมาเรื่อยทั้งพัฒนาด้านคุณภาพแล้วก็พัฒนาด้านการตลาดค่ะอย่างปีนี้นะคะเรื่องมูเตลูมาแรงเราก็จับมือกับพี่แมนการิน อาจารย์คาทาแล้วก็แม่หมอตักๆนะคะทำคอนแทคเลนส์สายมูเป็นแบรนด์แรกของคนไทยแล้วก็คิดว่าเป็นแบรนด์แรกของทั่วโลกเลยค่ะที่ทำคอนแทคเลนส์สายมูออกมาค่ะเราคิดว่าปีนี้ก็เป็นปีที่เหมือนกับว่าเ,เ,เรียกว่าไหคนไทยก็ประสบกับเศรษฐกิจปัญหาทางเศรษฐกิจความท้อถอยเนาะเราก็อยากจะจุดจุดให้เขารู้สึกว่ามีกําลังใจในการสู้เราก็เลยไปหาผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้มาทําให้นอกจากจะ แก้ปัญหาเรื่องสายตาเพิ่มความสวยงามแล้วก็ยังทําให้แบบเพิ่มความมั่นใจด้วยใช่ค่ะเราก็เลยได้พี่แมงการินมาค่ะก็คือในคอนแทคเลนส์ก็จะมีตัวเลขมงคลอยู่โดยพี่แมงการินแล้วก็มีโซดิกโดยอาจารย์คทาค่ะแล้วก็มีการเลือกสีเสริมดวงต่างๆโดยแม่ตอกแตกเอโฟค่ะค่ะก็สามารถ ติดตามได้ใน Facebook นะคะ Kitty Kawaii Contact Lens ค่ะแล้วก็ IG Kitty Kawaii Lens ค่ะแล้วก็สามารถแอดไลน์แอดมาได้ที่ Ad Kitty Kawaii ค่ะ